โอเคก็กราบสวีดัสสวัสดีกันอีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราค่อนข้างที่จะเจอกันบ่อยๆนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ เวลาหลังอัปเดตเซิร์ฟมานะครับผมมันจะมีหลุดพวกสิทธิ์ขั้นสูงนะครับหรือว่าท่าทางนู่นนี่นั่นเนี่ยออกมานะครับแล้วผมก็จะมาจัดเซตให้ท่านผู้ชมดูว่าเซตนี้เนี่ยมีของรางวัลอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับและก่อนวันอัปเดตเซิร์ฟนะครับผมเราได้ดูตัวสิทธิ์ขั้นสูงนะครับหรือว่าตัว Booyah Pass ไปนั่นเองสำหรับซีซั่นของเดือนอ่าเมษายนนะครับผมหรือว่าเดือนหน้านั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มีตัวเต็มหลุดออกมาแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่าของในแต่ละเลเวลนั่นเองนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูทั้งซีซั่นที่ สี่ และ ห้า นะครับผมก็คือของเดือนเมษาแล้วก็ของเดือนพฤษภาคมเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ไม่เป็นอันเสียเวลาดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูตัวเมษาตัวเต็มกันเลยดีกว่าว่ามันจะเท่สักแค่ไหนและมันจะมีท่าทางหรือไม่นั่นเองนะครับและนี่เนี่ยผมจะเป็นอ่า Booyah Pass นะครับผมของเดือนเมษายนนะครับเลเวลหนึ่งก็เป็น skin พี เก้าสิบ อย่างที่ผมได้บอกไปในแอปดำเลยนะครับเป็นระยะ สอง เจาะเกราะหนึ่งและลบ reload speed หรือว่าความเร็วในการ reload ออกไป หนึ่ง นั่นเองนะครับเลเวลสิบนะครับผมสายฟรีก็ได้เป็นร่มมานะครับแล้วก็สายเติมเนี่ยจะได้เป็นตัวชุดผู้หญิงแบบนี้เลยนะครับสำหรับชุดในเลเวลสิบนะครับชุดผู้หญิงก็มีหน้าตาเป็นแบบที่เราได้ดูกันไปในคลิปก่อนๆเลยนั่นเองนะครับนี่แล้วก็สำหรับเลเวลที่ ยี่สิบ นะครับผมจะมีแบนเนอร์พื้นหลังลายแบบลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลายปลาหรือว่าลายแบบตรีมสีฟ้าๆนะครับผมเลเวลสามสิบนะครับก็จะได้เจ้าตัว skin น้องแคคตัสมาแบบนี้ด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยแล้วก็ พี เก้าสิบ อีก สาม วันนะครับแล้วก็เลเวลสี่สิบนะครับผมรถตัวนี้ตามมันค่อนข้างที่จะเบลมากๆเลยนะครับสำหรับรถกบซีซั่นนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมเลเวลห้าสิบจะได้เสื้อตัวนี้มาด้วยนะครับผมซึ่งเสื้อตัวนี้ก็มันเป็นสำหรับสายฟรีด้วยนะครับผมนะแล้วก็สายเติมเนี่ยก็จะได้ชุดเต็มมาแบบนี้เลยนะครับผมก็คือว่าคือว่าเท่เหมือนกันนะคือว่าผมไม่รู้ว่าชุดที่มันเสื้อที่มันอยู่ในสายสายฟรีเนี่ยมันเป็นของสายฟรีด้วยนะครับผมในตอนแรกนะครับอันนี้ก็เป็นโปรไฟล์นะครับสำหรับสายเติมแล้วก็สายฟรีก็เป็นลายแบบน่ารักน่ารักนะครับผมอันนี้จะเป็นเลเวลเจ็ดสิบก็เป็น skin ระเบิดแบบที่เราได้เคยดูรูปย่อกันไปเลยเอฟเฟกก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผมแล้วก็เลเวลแปดสิบนะครับผมก็จะเป็นตัว airboard เลยนะครับ airboard ตัวนี้อยู่เลเวลที่ แปดสิบนะครับแล้วก็จะมีกล่องอมงอมาดนู่นนี่นั่นด้วยนะครับผมแล้วก็เลเวลเก้าสิบก็เป็นกล่องอมาดกับตัว อ่า skin ปืนนะครับอีก หนึ่ง วันนั่นเองสำหรับสายฟรีนะครับอันนี้ก็เป็นชุดในระบบระบบตัดเย็บนะครับผมที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเท่แล้วก็สมจริงมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวชุดข้างบนเมื่อกี้นี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวโทเค็นแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับเอฟเฟกต์เอ่อน่าจะเป็นเอฟเฟกต์กระโดดนะครับผมตอนอ่าตอนเวลากระโดดนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น พี เก้าสิบ นะครับถาวรอยู่ที่เลเวลที่ร้อยนะครับแล้วก็อื่นๆก็น่าจะมีเป็นตัวกระเป๋านะครับผมอันนี้เป็นไม้เบสบอลนะครับผมไม้เบสบอล patch นี้ก็ถือแล้ววิ่งเร็วเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมคือแบบดีมากๆเลยแล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยจะเป็น skin กระเป๋าน้อนปลาแบบนี้เลยนะครับมีแบบถังออกซิเจนแล้วก็มีปลาทองเนี่ยอยู่ทางด้านในด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นปลาคาร์ฟหรือเปล่าก็ก็ไม่ใช่ปลาคาร์ฟนะครับผมมันเป็นปลาทองซะมากกว่าแล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยจะเป็นกล่องศพนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นของรางวัลทั้งหมดเลยตัวนี้เป็นเสื้อสำหรับสายฟรีนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยเหมือนจะซ่อนเกราะด้วยนะครับเสื้อตัวนี้นะครับเป็นแถบทองด้วยนะครับผมคือแบบเฟี้ยวมากๆเลยนะอันนี้ก็เป็นของรางวัลทั้งหมดสำหรับซีซั่นที่สี่หรือว่าของเดือนเมษายนนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ skin Desert นะครับผม Desert Eagle ที่ผม ได้ดูให้ดูไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาในขั้นนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่ามันอาจจะเป็น ขั้นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเซตเดียวกันแต่ไม่ได้มาในขั้นอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นปลาเหมือนกันด้วยนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเดี๋ยวถัดไปเราไปดูของเดือนเดือนไอ้นี่ดีกว่าเดือนพฤษภาคมนะครับผมว่ามันจะเฟี้ยวแล้วมีอะไรแปลกใหม่อีกหรือเปล่ามันจะมีท่าทางหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นนะครับของเดือนพฤษภาคมนะครับหรือว่าเดือนที่ห้าซีซั่นที่ห้านั่นเองอันนี้เป็น skin ซองชาร์จนะครับผมบวก reload หนึ่งแม่นสองแล้วก็ลบความเร็วเคลื่อนที่ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับเลเวลสิบก็มีกระเป๋าย้อมสีสำหรับสายฟรีนะครับแล้วก็สายเติมนะครับผมก็จะได้เป็นชุดผู้หญิงแบบนี้เลยคือธีมของเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดอะไรประมาณนี้นะครับชุดผู้หญิงก็แยกได้ประมาณนี้เลยนะครับมีลายหน้าให้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีหน้ากากเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมเลเวลยี่สิบก็เหมือนเดิมนะครับเป็นแบนเนอร์ลายสเก็ตแบบนี้เลยนะครับเป็นรองเท้าสเก็ตนั่นเองแล้วก็เลเวลสามสิบนะครับผมจะเป็นตัวกล่องศพนะครับผมหรือว่า loot box นั่นเองก็เป็นเอฟเฟกต์แบบว่าเหมือนกับ Step Up อะไรประมาณนี้นะครับเลเวลสี่สิบก็ได้เป็น skin รถตุ๊กๆมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เลเวลห้าสิบนะครับผมเป็นเสื้ออีกแล้วครับผมเสื้อตัวนี้ก็ซ่อนเกราะอีกแล้วนะครับเหมือนกับเจ้าตัวซีซั่น ของเดือนเมษายนเลยนะครับผมแล้วก็ชุดผู้ชายก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับแยกใส่ก็ถือว่าโอเคนะผมว่าอันนี้เนี่ยแยกใส่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมเพราะว่ามันดูแบบมันดูสมจริงดีนะครับผมมันไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรมากนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลเวลหกสิบนะครับผมก็เป็นตัวโปรไฟล์โปรไฟล์ตัวนี้เท่นะครับแล้วก็เลเวลเจ็ดสิบจะเป็น airboard นะครับผมแล้วก็ซองชาร์จอีกสามวันสำหรับสายฟรีนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็น อ่า skill ระเบิดนะครับผมอยู่ในสายฟรีด้วยนะตัวนี้เอฟเฟกก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเหมือนกับมีเอฟเฟกรองเท้าสเก็ตเนี่ยออกมาด้วยนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นกล่องอมงอำมาโทเค็นนะครับผมอันนี้เป็นชุดเต็มเวลาแบบใส่เต็มๆนะครับผมเป็นชุดอีกอีกเลเวลหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นชุดที่อยู่ในระบบตัดเย็บอีกสีหนึ่งนะครับนี่ก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยมีเอฟเฟกตอนวิ่งนะครับผมอีกอันนึงเป็นเอฟเฟกอะไรเอ่ยเอฟเฟกตอนชักปืนนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้มีสองอันนะครับผมอันนี้ก็เป็นของที่อยู่ในกล่องอำมาตย์ในอ่าซีซั่นที่ห้านะครับแล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยนะครับผมก็จะเป็น skin ปืนถาวรซองชาร์จนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นของสายเติมทั้งหมดเลยนะครับผมหลังจากเลเวลที่ร้อยขึ้นไปนะครับก็เป็น skin อ่าอันนี้เป็นน่าจะเป็น skin มีดหัวตัดนะครับผม skin ตัวนี้เป็นมีดแบบเหมือนมีดเด็กช่างนะครับผมตัวนี้แบบกลับหัวมีดหัวตัดกลับหัวอะไรประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นเอ่อกระเป๋านะครับผมกระเป๋าแบบเด็กสเก็ตนะครับผมสำหรับเด็กสเก็ตก็เป็นเหมือนกับล้อสเก็ตนี่แหละแต่ว่าอันนี้มันเหมือนโดนัทซะมากกว่านะครับเป็น roller backpack นะครับตัวนี้มีท่าทางด้วยนะครับผมสำหรับซีซั่นของเดือนพฤษภาคมท่าทางก็เป็นการ หมุนหมุนนะครับผมมีรองเท้าสเก็ตแล้วก็หมุนตัวนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลทั้งหมดในซีซั่นที่ห้านั่นเองก็มีท่าเต้นด้วยนะครับอยู่ในเลเวลที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมผมว่าน่าจะเก็บกันทันมั้งถ้าแบบคนที่ไม่ได้ซื้อก็ลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วกันนะครับผมว่าถ้าไม่ได้ซื้อขั้นเนี่ยมันจะถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบหรือเปล่านะครับท่าทางก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับผมเป็นการหมุนแล้วก็แอคนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทั้งสองซีซั่นนะครับผมก็เป็นที่เพิ่มเข้ามาก็น่าจะเป็นตัว ตัวเสื้อนะครับผมจากตรงนี้เป็นตัวกางเกงนะครับผมก็กลายเป็นเสื้อที่ซ่อนเกราะทั้งสองซีซั่นเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเสื้อเสื้อของซีซั่นเมษาเนี่ยผมมองว่าสวยมากๆเลยแล้วก็ปืนก็เป็น พี เก้าสิบ กับเจ้าตัว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับผมแล้วก็ชุดที่เห็นไปก็ตามนั้นเลยนั่นเองสำหรับซีซั่นสูงหรือว่า Booyah Pass ซีซั่นที่สี่และห้านั่นเองนะครับผมโอเคก็วันนี้เหมือนว่าจะมีกิจกรรมสำหรับตัวไอ้นี่มานะครับผมตัวอันวาโลร่างสองหรือว่าร่าง Awake นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมมีเป็น อะไรมั่งล่ะประกายไฟลุกโชนนู่นนี่นั่นนะครับภารกิจรายวันเก็บโทเค็นใส่ระเบิดข้างตุ้มตามตุ้มตามนะครับผมแล้วก็มีของรางวัลเป็นตัวชุดตัวนี้ด้วยนะครับผมรับฟรีนะครับผมย้ำว่ารับฟรีนะครับนี่ทรงผมน่ารักมากๆเลยสำหรับตัวผู้หญิงนะครับนี่เป็นไงมีแว่นทรงซอด้วยนะครับอย่างเฟี้ยวนะแว่นตัวนี้เป็นแว่นทรงซอนะครับผมใครที่แบบไปเที่ยวนะครับผมต้องใส่เลยนะแว่นทรงซอตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีเป็นบัตรสร้างห้องนู่นนี่นั่นนะครับผมก็เก็บโทเค็นมาแล้วก็กดใส่ตรงระเบิดคลั่งตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถเก็บได้จากโหมดทั่วไป สี่ วี สี่ แล้วก็ภารกิจด้วยนะครับผมแล้วก็มีรางวัล login ที่จะได้ในวันที่หนึ่งเดือนสี่ด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมสายฟรีนั่นแหละอันวาโลนะครับผมอันวาโลกำเนิดระเบิด ระเบิดสี่ลูกนะฮะ อันนี้เป็นของรางวัลสำหรับสายฟรีต่างๆนะครับผมนะก็หนึ่งเมษาก็เนี่ยฮะน่าจะรับอันวาโลฟรีร่างแรกนะครับผมนี่มี ice wall มี airboard มีกล่องศพนะครับ skin รถอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ของฟรีเยอะมากนี่ airboard นะครับนี่กล่องศพนะฮะอย่างเฟี้ยวนะครับผมนี่เป็นไงโปรฟงโปรไฟล์นะครับของแจกเยอะจัดนะฮะนี่เลยนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมนะก็แล้วก็แล้วก็แล้วก็จะมีตัว Sky Wing ตัวนี้มาผมยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับผมก็เดี๋ยวแบนอันที่เราแบบมีแล้วไปก่อนดีกว่าผมไม่รู้ว่าอาหารสัตว์เนี่ยจะมีไว้ทำไมเนาะเพราะว่า มันได้ level max อยู่แล้วนะสำหรับตัวคู่หูนะครับผมที่เรามีนั่นเองโอ้โห จี เอ็ม ทำจริงดิ โอเคสกายวิงออกนะฮะก็คาดว่า เหมาตู้อีกเช่นเคยนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง เพชรนะฮะ โอเคก็เหมาตู้กันไปนะครับผมใครไม่เหมายังไงก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ผมนั้นเหมาทุกตู้นะครับโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม อี โว มันอีกกี่วันวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน อี โว อีกสิบวันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าจุ๊กรูม